เป็นยังไงบ้างครับเหมือนมีการไปให้กำลังจงให้กำลังใจ
ให้กำลังจงให้กำลังใจใช่มันคือการแสดงความยินด
เออ
อ๋อไอ้
ี
อ๋อ
ตกใจเลยที่บอกมันเป็นการแสดงความรักอะไรอย่างงี้
การแสดง
ไม่ใช่มันคือการแสดงความยินดีครับผมใช่คือมันมีโอกาสว่าเนื่องในโอกาสที่
อ๋อ
พูดถึงคนนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พูดถึงปางกัญญ์ณรัณนั่นแหละ
อ๋อ ครับคือมันก็เป็นการที่เราแบบไปแสดงความยินดีกับเขาแล้วคือเหมือนเขาเนี่ยก็มาแสดงความยินดีกลับคืนเราอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
อ๋อ แล้วรู้ใช่ไหมว่าคน
โฟกัสเราอยู่
จับตามอง
บนโลกเนี้ยเขาเชียร์
คืออะรู้
รู้ใช่ไหม
ใช่รู้แต่คือเราก็รู้สึกว่ามันก็คือเราทำไปเพราะเราอยากจะแสดงความยินดีจริงๆอะครับคือไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีคือเป็นวันหนึ่งที่เห็นไหมว่างานแรกที่โอบแบบไปแสดงความยินดีกับเขาโอบก็อยากแสดงความยินดีกับเขาต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วแฟนคลับเชียร์มันมีเคลิ้มไหมเคลิ้มตาม
เคลิ้มเลยเหรอ
ไม่เหรอ
ไม่ขนาดนั้นคือเราก็รู้สึกว่ามันก็แบบ
เออ
มันก็ สนิทกันมากขึ้น
เราสองคนคุยกันไหมโอบ
โอ้ยสนิทขนาดไหนครับ
อะไรนะครับ
เราสองคนคุยกันไหมฮะเรื่องนี้
คือถ้าจะใช้คำว่าคนคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือโอแค่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้อยากจะไปแบบไปให้ความสัมพันธ์หรือไปให้คำนิยามอะไรแบบนั้นมากกว่าคือรู้สึกว่ามันก็สนิทกันมากขึ้นครับ
ถามถึงว่า
คุยมีข่าวอ่ะ
คุยกันเรื่องประเด็นเนี้ย คุยไหม
อ๋อ
ประเด็นนี้ประเด็นที่คน
คุย
เอ
เชียร์
คุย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 
อ
แล้วเขาว่าไงเขาว่าไง
เขาก็บอกว่า ก็ ดีๆนะพรุ่งนี้พี่ๆต้องเจอเขานี่อ่าครับผม
เออ
มีเตรียมกันแล้ว
ไม่ได้เตรียมกัน ไม่ได้เตรียมกัน
แต่ก็รู้คิวงานนะ
แต่ก็รู้คิวงานเขาเหมือนกัน
แล้วทำไมรู้คิวงานเขาล่ะ
ครับ รู้เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปงานเดียวกันพรุ่งนี้โอมีโอกาสเจอเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขามีงานก่อน
อ๋อ ยืนคู่กันเลยไหมล่ะพวกเนี้ย
ใช่แล้ว ไม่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 เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยงานคือโอไปแฟชั่นโชว์พรุ่งนี้ครับใช่ตอนกลางคืน
อ๋อ
มันเป็นเพราะว่าแรงเชียร์กับแรงข่าวไหมครับมันเลยทำให้เราทั้งสองคนแบบมีการคุยกันมากขึ้น
ใช่มันก็หมายถึงว่าพอมันมีเรื่องคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่ามันมีโอกาสได้เจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็มีโอกาสที่แบบว่าได้คุยกันมากขึ้นได้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความรู้สึกก็ดีกันขึ้นเรื่อยๆ
ก็ปกติครับปกติครับปกติ
อย่างก่อนหน้านี้ดอกไม้ปริศนาค่ะที่เขา
ปริศนาเหรอ
ที่ลูกโป่งอ่ะหลายคนโฟกัสว่าเป็นปรางที่ส่งมาให้เราแต่เรา
คือเอาจริงๆแล้วอะโอก็รู้ว่าทุกคนรู้แหละว่าเป็นใครแต่ว่าเขาไม่ประสงค์จะออกนามเพราะฉะนั้นอ่ะโอก็ตอบได้แค่ว่าตามนั้นครับ
อ๋อ
เออก็คือเขาก็คือสรุปก็เป็นของเขาใช่ไหม
เขานั่นแหละ
อันนี้โอไม่แน่ใจเขาบอกว่าเขาไม่ประสงค์จะออกนาม
ตอนนี้ต้อง แล้วเราไปถามเขาไหมครับว่าแบบไม่ประสงค์ออกนามคนนั้นคือเธอหรือเปล่า
ผมว่าพรุ่งนี้พี่ๆน่าจะได้คำตอบ
โอเคอ่ะแล้วพี่ขอคำตอบว่าแล้วเราเอาไปแสดงความยินดีกับเขาเขาเอาไปปลูกไหมครับ
เขาเอาไปปลูกไหมปัจจุบันนี้เขายังถามมาอยู่เลยว่าต้นไม้เขายังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
เออ
ใช่โอก็บอกว่าแม่ดูแลเรียบร้อย
ต้นไม้นั้นก็เติบโตงดงามดี
เออ เออทำไม
เหงื่อแตกเลย
เอาไว้
<laughs> ครับ
ทำไมทำไม
ต้นไม้ตอบโตงดงามดีที่เขามาให้วันนั้น
เติบโตงดงามดีครับผมใช่
ทำไมหนูถึงเลือกที่จะแบบว่าบางคนก็ได้ดอกไม้แต่มันนี่เราก็ให้ต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
คือคือ ด้วยความที่เราแบบว่าเหมือนไปสู่รู้มาว่าเขาแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
เรารู้ใจเขาหมดเหมือนกันนะ
เราไม่ได้รู้ใจพี่คือปกติเนี่ยตอนช
ก็คือเพื่อนไงคอนเซ็ปต์เพื่อนเติมเต็มคำว่าเพื่อน
่วงโควิดเนี่ยคือเขาอ่ะก็แบบว่าปลูกต้นไม้ลงไอจีทุกคนเห็นทุกคนเห็น
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้เราให้นิยามสถานะเขาว่าอะไร
ก็เป็นคนที่สนิทกันมากขึ้น
เออ
เป็นพี่น้องกันที่สนิทกันมากขึ้นมีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น
อย่างความสัมพันธ์มันจะมีโอกาสเลื่อนไหมกว่าจะ
มัน
โหย
คุยกัน
คือจริง ๆ แล้วโอบอยากจะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบ คือโอบอะบอกว่าอยากจะพูดว่าคือความรักในครั้งนี้คือ หรือว่าอะไรตอนนี้คือโอบเปิดใจหมดเลยนะคือวันที่เคยโอบบอกว่ารอวันพร้อมใช่ไหม
อืม
วันนี้พร้อมแล้ว
เออ
แต่ว่าคือโอบอะไม่ได้อยากจะมานั่งแบบว่าให้มันแบบเป็นเรื่องแบบรีบหรือว่าเร่งรัดอะไรประมาณนี้คือโอบรู้สึกว่าอยากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อ
เพราะว่าเราก็เหมือนใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะให้มันแบบ simple ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
พร้อมแล้วเขา
พร้อมที่จะเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวที่เราคุยอยู่ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
เป็นสนิทคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ก็หนูบอกว่าหนูพร้อมแล้วที่จะมาตอบงานเนี่ย
จริง ๆแล้วเราก็มีเพื่อนหลายคนใช่เราก็มีเพื่อนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบว่าไม่ได้แบบอยากจะต้องมาแบบจำกัดหรือว่านิยามว่าเอ้ยคนนี้สนิทพิเศษคนนี้แบบสนิทอะไรอย่างเงี้ยโอบเจพี่ต่ออะไรก็สนิทกัน
เออ
เออ
แต่เขาเป็น first choice ไหมโอ้
เออ
เขาเป็น first choice เลยเหรอ ไม่คือ
เราพร้อมแล้วไง
โอ้โหยิงกันตรงขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
first choice ในที่นี้หมายถึงว่าอะไรครับ
อ่ะคุณ
ตัวเลือก
คืออย่างที่บอก
ไม่ใช่ตัวเลือกแรกสิคนแรกที่เรานึกถึงที่เป็น
เออ เออ
คน
คนแรก
สถานะแบบ
คนแรกที่เราอยากจะปรึกษาด้วย
หัวใจ คนแรกของหัวใจ
โหยจริง ๆ แล้วอ่ะเราอย่างที่บอกครับมันคือการที่เราจะต้องแบบว่าทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้อีกอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้นนะเรามีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น แต่ว่ามันก็ยังมีมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเรื่องนี้ไปปรึกษาใครมากกว่าอะไรเงี้ย
คุยกันทุกวันไหมคะ
โอ้
เราปรึกษาคนเยอะอะไรนะครับ เราก็ปรึกษาเขาหมายถึงว่าเรื่องแบบว่าเรื่องเพลงเรื่องศิลปินคือเราเหมือนกับว่าเราเกิดมาเป็นแบบหมายถึงว่าในช่วงที่เราเติบโตเป็นศิลปินในยุคแบบเดียวกันก็คือปีนี้อะไรเงี้ยใช่ครับ
เออ น้องถามว่าคุยกันทุกวันไหมครับ
คุยกันทุกวันไหมไม่ได้คุยกันทุกวันครับ น้อยครับผมใช่
แต่ว่าแฟนคลับเชียร์แล้วเพื่อนๆในแก๊งอะเขามีเชียร์ไหมว่าเออลองดูหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือ พี่เจเหรอครับอย่างพี่เจเนี่ยพี่เจก็บอกว่าถ้าพี่โอบมีความสุขพี่เจก็มีความสุขเหมือนกัน
เออแล้วตอนนี้โอบมีความสุขไหมครับ
ช่วงนี้ชีวิตโอบ happy มาก
โอ
เ
ครับ
้
ช่วงนี้ชีวิตโอบ
ออ
happy สุดๆ
พรุ่งนี้มีคำถามอะไรจะให้ไปฝากถามไหมครับพี่จะได้ถามถูก
พรุ่งนี้มีคำถามอะไรจะให้ไปฝากถามไหมอันนี้แล้วแต่พี่ๆกรุณาเลยครับ
หรอถ้าเกิดพี่ถามว่าเรื่องสถานะเป็นแฟนได้เลยไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
มันเร็วไปหรอ
อย่าถึงขนาดนั้นเลย
เอ
เดี๋ยวเขาแบบว่าแบบอึกอักที่จะตอบเดี๋ยวเขาจะอึดอัดหรือ
อ
แต่เขาก็บอกว่านิทานความรักเขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
เปล่า
เออ
อันนั้นเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงโอบก็ได้นะ
เฮ้ย
ใช่เขาอาจจะไม่ได้หมาย ขยับยังไงอะครับ
ขยะสถานะ
ไม่ได้ถึงขยับสถานะคือเราก็รู้สึกว่า
เป็น the best friend คนเดียว
เราก็รู้จักคนคนหนึ่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ น้องบอกว่าพอแล้ว
แต่ไม่แต่
รู้สึกแบบ โอ้โห ร้อนรุ่มไปหมดเลยตอนเนี้ย
เห็นใช่ไหมมีคนแซวอ่ะว่าแบบ
คือตอนเนี้ย เห็นอ่าน feedback อยู่ตลอด
มี
ไม่
มีอะไรนะ
ชื่ออ่ะ
ชื่อฟังเหมือนกับ
ครับ
ชื่อ
ติดไหมชื่อ
เออ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า
อ๋อ
แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ครับผม
เออ เป็นการเรียนรู้ครั้งใหม่
เรียนรู้เลยเหรอ
เออ
ก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าไม่ได้ถึงขั้นการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันก็มีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น มีเรื่องให้เจอกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ระยะเวลาที่รู้จักกันประมาณกี่เดือน
ระยะเวลาที่รู้จัก กี่เดือนอะครับ
หลักเดือนหลักปี
โอ้ยจริงๆโอบรู้จักเขาตั้งแต่เขาแบบว่ามาเล่น MV ให้โอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
รู้จักในฐานะเพื่อนสนิทอะกี่เดือนครับ
ไม่อยากเดี๋ยวไปพูดว่าเรื่องเพื่อนสนิทสิหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า
<laughs> ก็หนูบอกเองอะว่า
รู้จักกันในถึงคือโอบบอกว่าสนิทกันมากขึ้นก็คือแบบว่าเออเป็นพี่สาวที่แบบว่ารู้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเรื่องให้ปรึกษากันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่เขียนคำว่าให้เป็นเพื่อนสนิทเนาะ
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างช่วงนี้เขาโดนดราม่าเยอะ
ใช่ก็คือแบบว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้กล้าไปถามเขาอะไรเพราะว่าเรากลัวเขางอแบบเรากลัวเขานอยอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแบบไม่สบายใจ
ใช่คือเราก็รู้สึกว่าเออหมายถึงเราก็รู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้ครับคือเราก็อยากจะหมายถึงว่าเราก็แค่ให้กำลังใจเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เขามีวิธีการแก้ปัญหาใน way ของเขาอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็น่าจะตอบพี่ๆเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ว่าเขาก็โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมกับ
เขาโอเคขึ้นเขาโอเคขึ้นครับ ใช่ครับ
โอเคเนาะ
ให้กำลังใจ
อะไรนะครับ
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างอ่ะ
เราก็แค่ได้แต่บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้เขามาตอบเองดีกว่าเพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเขาแหละโอก็อยากจะให้เขามาแบบว่า พูดกับทุกคนเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับ